สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ AUGUST_LAB นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy's World ซึ่งผมจะเข้าเกมเลยนะครับ แต่ว่าผมเล่นนานนะครับ ผมก็เล่นได้น่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็ได้มาหลายตัวอยู่ ก็จะเอาไปประมาณนี้ โอเค ผมจำได้ว่าตอนผมเล่น ใช่ผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะจะไปยังไงเจอสองโอเค ไป ไป เออ เฮ้ยแล้วก็กระเพกบาสเจมเฮ้ยโอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอาเรียบร้อยเลยพิซซ่าวิว ไม่ตายเกิด บายโอเค วันนี้ผมอยากไปที่ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นผมก็จะวนๆอยู่ในถ้ำนี้บ่อยๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึง แต่ก็ดูๆไปก่อน ผมหลง ผมหลง ต้องลงมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ไม่ใช่ตรงนี้ จิบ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 อะโกไม้จิบจิบจิบบาสเกมเลนี่เดย์คัพเค้กแล้วก็บาสเกมท็อกซิกไบเลนี่เดย์ผมจะใช้ซ้ำทำไมอาจจะใช้ไปก่อนบาสเกมเอ่อกลุ่มซองท็อกซิกไบคัพเค้กบาสเกมแล้วก็เออเอาตายซะแล้วเฮ้ฮึใคร อะไรแฟนทอมบีบีโอ้โอ้กูลืมซองมาเลยคัพเค้กเลนี่เดย์เอ่อพิซซ่าวิวตัวอันสกูอันสกูอันสกูอยู่ไหนลืมไปไม่ได้เอามาสวยแล้วสลับตัวบาสเจมกลูมซองคัพเค้กพิซซ่าวิวอ่ะอ้าว ตายง่ายจัง ไหนดูซิ ทำอะไรได้ Toxic Balloon Gloom Balloon Rainy Day ลาก่อน Phantom Freddy ลาก่อน โอเค แล้วก็ ผมจะวนอยู่ในถ้ำนี้อีกนานแค่ไหนนั่นเนี่ย ขอดูทางไปก่อน ต้องลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ อ้าว ผิดทางอะโดเอ้ย ให้ลองไป อือ Phantom Man บาสเกต คัพเค้ก กลูบอลลูน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Toxic ไว้ บาสแจม อืม Toxic Balloon อืม Toxic Bite Toxic Jam Toxic Balloon คัพเค้ก แล้วก็ บาสแจม พีซาวิว แล้วก็ Toxic Balloon คัพเค้กบาสแจม ห้ามตายก่อน โอเค ลุยกันต่อครับ แล้วพอแล้วก็ที่ผมไม่ค่อยลงคลิป ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยว ขอดูทางก่อน ทางมันคดเคี้ยวมาก โอเคงั้นผมออกมานี่ก่อนแล้วกันนะ ก็จะเดินเดินขึ้นไปเอานะ เออ เค้กอ้าว <laughs> ยมทูตฆ่าให้เฉยเลย ดีดิ แล้วก็ได้เวลาไปซื้อยมทูตตัวใหม่ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ลงอ๋อใช่ลงด้านนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฆ่าบอส ต้องทำไมเนี่ย อ่ะกลูม กลูมบอลลูน บาสแจม สลับตัว คัพเค้ก มันชี่ กัดมัน ฮอตฮิต มันชี่ โอเค มาเพิ่มเลเวลให้ทีมนี้บ้าง เวลาฆ่าบอส กูบอลลูน Toxic ไปโอ้โอ้สวยละสวยละ ไม่ชอบทางนี้ผมไม่ชอบทางนี้ คัพเค้กด่วนๆ คัพเค้กคัพเค้ก บูมบอลลูน ตอนนี้เราต้องฆ่าบอสกันนะครับทุกคน พิซซ่าวิว คัพเค้ก Toxic Balloon Blast Jam เอ่อ อ่ะอ้าว บอสตายก่อนนะครับทุกคน โอเค อ่ะลืมเปลี่ยนตัวโดเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้ก็เดินผ่านได้ละ ชึบชึบลงมาเก็บ แล้วก็ขึ้นมา ว่าไงโรบิท ริปเปอร์เอามา ขอเปลี่ยนนะ reset เอาเป็น ชึบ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 โอเคเรียบร้อย หอยเฟดดี้ เฟดดี้เหมือนเดิมแค่สว่างกว่า โอเค warp นู่น warp นี่ไปก่อน เราลองจะ warp มานี่นะครับ อ้าว ชักอินโร Toxic Balloon พิซซ่าวิว โอเค ไอ้พวกนี้ตายง่าย งั้นก็ ว่าแต่ที่ติดบั๊กมันอยู่ไหนนะลืมลืม นี่ปะ อ่ะลองดู จำไม่ค่อยได้เลย ชึบชึบชึบ อ่ะอ้าว มาทำไมเนี่ย โอเค อ้าวโอ้มันลงกันเลย พิซซ่าวิว พูดไม่ทันขาดคำ พวกมันก็ตายแล้วครับทุกคน โอเค เมื่อกี้เป็นการ เอ่อข้อผิดพลาดนะครับ ไม่มีอะไรหรอก เออเราต้องดูโอ้ย ครับเค พาสเก Toxic Balloon แล้วกัน พิซซ่าวิวสอง ยังไม่ตายอีกเหรอ บาสแจม คัพเค้ก เรนี่เดย์ พิซซ่าวิว บาสแจม Toxic Balloon คัพเค้ก โอเคเรียบร้อย โอ้ย ไปต่อเลยครับ จิบจีดึม ตุมตืดึม ตุมตืดึมตืดึตืดึมตืดึม อ้าว อ่ะ Fast Jam Toxic Balloon Toxic Bite Cupcake โอเค Fast Jam Toxic Balloon Pizza Wheel คัพเค้ก สลับ สลับตัวสลับตัวชื่อ สวิตช์มา Water Hot โอ้ยไม่เป็นไรเลย กัดมันมันชี่กัดมัน Speed Song มันชี่ มันชี่ อ้าวจะเปิด Water Hot กันหน่อย เนาะ New Challenger App โอ้ นี่แหละตัวที่ผมต้องการ หาได้ตั้งนาน Fast Jam Pizza Wheel สอง คัพเค้กตุนรวมมันผมรู้มันทำอะไรได้ ผมไปศึกษามาแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้อง ขอบคุณยมทูต มาได้ลาปอกเอาเข้าปาร์ตี้แล้ว มา วิทเลตบอนนี่ ไอบีมบิซวิลอันสกูสอง <laughs> เนี่ยแหละ เอามาบัฟ บัฟรัวรัว เออ โอเค ไว้ทดลองตัวใหม่หน่อย พิซซ่าวิลไอบีม โอ้ ไม่ติดคิดที่คอโดย ไม่ติดคิดที่คอไม่มันเลย อันสกู นบ เรนี่เดย์ ท็อกซิกไป แล้วก็เออเอาอะไรดีไอบีม ใช้ได้ใช้ได้อยู่ เฮ้ยแล้วผมจะกลัวทำไมมันมี ผมมีนี่อยู่ แต่ครั้งนี้ผมต้องระวังเรื่องวิทเลตบอนนี่มันเนี่ย Toxic Bite ไอบีม Toxic Balloon Cupcake Eye Beam Toxic Bite โอเค Toxic Balloon <coughs> Cupcake Unscrew ดิ โอ้ไม่ได้อีก Toxic Bite Toxic Balloon ที่ผมส่วนใหญ่จะเป็นเหล่า toxic ทั้งหลายนะครับอ่ะ Pizza Wheel หนึ่ง เอ้าตายเฉย Rainy Day Pizza Wheel สอง Eye Beam อืมอ่ะเรียบร้อย อืม อยากดูดิ เราต้องไปทางไหน เราเราต้องไปตรงตรงไหนนะ ดูสิ ของผมผมเล่นในโทรศัพท์ครับ มันก็เลยผมเลยไม่มีเมาส์ ตอนนี้ผมหาก่อนว่าผมต้องไปทางไหน นี่ทางตันทางตัน โอ้โห ทางตัน ตันเยอะแยะเลย เราต้องไปยังไงเนี่ย ทางมันตันนะ ทางมันตันเยอะแยะเลยครับทุกคน แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย ใครบอกได้บอกผมด้วยนะครับว่า ผมต้องเดินยังไงถึงผมจะไปได้ ตอนนี้ผมขอออกจากถ้ำก่อนโอเค พอดีเลย ต่อไปผมจะอัพเลเวลพอดีเลย เรนี่เดย์อันสกู โอเคแตกเลย อิซาวิว ตายง่าย ตายง่าย แล้วก็ โอ้มันมีตัวล็อกอะ ผมไม่มีกุญแจแล้วผมจะเอากุญแจจากไหนเนี่ย อ่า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 เดินติดอีก คัพเค้ก อันสกู นก โอเค ท็อกซิกไว้ ใครต่อ ไอบีม ฮะฮะ เอนี่ดี ท็อกซิกไว้ อันสกูสอง ท็อกซิกบอลลูน คัพเค้ก แล้วก็ไอบีม โอเค เหลือหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคน ท็อกซิกไบ ท็อกซิกบอลลูน คัพเค้ก ถ้าตัวผมไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะมันไม่มีตัวอะไร ที่ผมเข้าอยู่แล้ว งั้นก็ไปต่อเลยครับ ชืบชืบชืบไม่เอาไม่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 ใช่โรบิกไม่เอา เราต้องไปทางไหนต่อนะ งั้นก็ผมขอพักไว้แค่นี้นะครับ เจอกัน part สองนะครับทุกคน